ชะตากำหนดเองไม่รอใครๆลูกน้องมีตะวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายได้ เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง
ต้องทุ่มเท
พลังที่มี สู้100 ปีมันต้องมีสักคน กัดฟันทนไม่ได้หรอก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย กินอาหารที่ร้านมาดามพาเท่ที่อุดรเสร็จ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวอำเภอกุมภวาปีอุดรธานีครับพี่โดสวัสดีครับพี่ยัง
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
ตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายกงพานเนี่ย เป็นเมื่อก่อนเราเป็นเมืองเก่าใช่ไหมคุณ
ใช่
เป็นเมืองเก่า
แต่บ้านตั๊กอยู่เมืองใหม่
กุมภวาปีอันนู้นเมืองเก่า แต่เราจะไปที่บ้านคุณตั๊กอยู่เนี่ยคือเมืองใหม่
ตะกน
ตรงนี้เขาเรียกว่าเมืองเก่าที่เราผ่านเนี่ยเมืองเก่า
ตะกนนะ
แต่ที่เราไปเนี่ยบ้านตั๊กเขาเรียกเมืองใหม่
แต่ว่าไม่เข้าไปบ้านดอนแก้วนะ วันนี้คืนนี้เราจะไปนอนโดคืนนี้นอนบ้านใคร
นอนบ้านตาริ
บ้านตาลิบ้านตาลิอยู่ตรงไหนนะคุณเขาเรียกว่า
บ้านโนนสิมาอำเภอกุมภวาปีเหมือนกันนั่นแหละแต่อยู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
บ้านโนนสิมา วันนี้เราจะไปบ้านโนนสิมา เราไม่ไปบ้านดอนแก้วครับ ไปพักบ้าน
เยี่ยมน้า
น้าไปเยี่ยมน้าของน้องของแม่ ซึ่งเป็นอะไรนะในรุ่นนี้คนสุดท้ายยัง
สุดท้ายแล้ว
ใช่ในรุ่นระนาบ
ที่แล้วหลวงตา
แม่งวดที่แล้วไปงานศพหลวงตา
ตอนนี้ก็เหลือหลวงน้า
ก็เป็น generation สุดท้ายนะที่
ยังเหลืออยู่
ในระดับเดียวกับแม่ของครูตั๊ก
ในตระกูลเดียวกัน
ใช่
ในพ่อไอ้พี่น้อง
ดามกุลกุลมานี่แหละของครูตั๊กพึ่มชัย
ป้า
พึ่มนามสกุลทางแม่คือพึ่มชัย
ใช่นั่นคุณพ่อคุณมา
อันนี้นามสกุลพ่อครูตั๊กคือกุลมาครูตั๊กก็เลยใช้คำว่ากุลมา ตอนสาวๆก็เอ่ยนามเผื่อว่ามีคนทักเข้ามาบ่อยเนาะพอเห็นเรามาอุดร พี่น้องก็ทักเข้ามาว่าลูกใครหลานใครนามสกุลอะไรนะครับบอกเพื่อนๆเอาไว้ หากาแฟกินก่อนเข้าบ้านก่อนดีกว่าไหม
เป็นญาติหลายที่มาก
ไหม
เป็นญาติทางเนี่ยค่ะคุณนี่ด้วยค่ะ
เป็นคนเก่าเก่าแก่
สสที่เป็นสสในเขต4อุดรธานีก็เป็นญาติทางแม่
ใช่ไหม
ก็ไอ้คุณไอ้ แม่ คุณลุงสมบัติ
เลมอน
สมบัติก็จะเป็นญาติ
เลมอนโซดา
ญาติทางแม่ แล้วก็จะมีคุณลุงประจวบ ชัยสาร ที่เป็นพี่น้องกัน แต่ตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
และนี่เพื่อนครูตั๊กก็มีญาติเป็นบิ๊กแล้วด้วยใช่ไหมเพื่อนครูตั๊ก
อ๋อ
ที่เมื่อคืนเข้างานรุ่นนะที่ถ่ายรูปกับครูตั๊กอ่ะเป็นหลานของบิ๊กอะไร
อะไรนะคะสุทินคลังแสง
บิ๊กทินบิ๊กทิง
ทินคลังแสง
ครับ
เป็นน้า
เด้อ
เดี๋ยวซื้อกาแฟเข้าบ้านตาลิ
ตาลิ
เรียกแทนลูกอีกแหละ
ขอนแก่น
เข้าบ้านตาลิแต่ผมจะเรียกว่านาลิ
จะเป็น
ตั๊กก็จะเรียก
จะไปนอนที่ขอนแก่น
แต่โดโด้ก็เรียกคุณตา
ใช่
ก็เรียกคุณตาทาง
เราก็เรียกตามลูกตาลิตาลิเดี๋ยวซื้อกาแฟก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปที่บ้าน ก่อนเข้าตลาดกุมภวานะฮะเราเลี้ยวขวาไปทางห้วยเกิ้ง เพื่อที่ไปบ้านตาสิริ
การ
ตรงนี้มียูทูบเบอร์มาถ่ายทำบ่อยนะฮะเพราะว่าคนกุมภวาเนี่ยเขาจะซื้อเนื้อวัวกันตรงนี้เพราะว่าเป็นเนื้อวัวสดๆเป็นเนื้อวัวสดๆที่เขาเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลย
ไม้
แล้วก็ทุกเช้าก็จะมีวัวสดๆมาขายพวกที่ชอบถ่ายทำกินจุซอยจุก็จะมาชอบซื้อที่นี่ครับเพราะว่าได้ความสดความใหม่ของเนื้อวัว แล้วก็เป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงอย่างถูกสุขอนามัยครับ แถวนี้ก็เลยเป็นร้านแจ่วฮ้อนเปิดกันเยอะร้านแจ่วฮ้อนร้านลาบลู่ไม่ใช่ลู่สิลาบก้อยลาบก้อยซอยจุเปิดกันเยอะครับสายเนื้อสายซอยจุก็มาตรงนี้ได้นะครับ เนื้อสดเนื้อดีเรียนนี้มาด้านข้างโรงเรียนครูตั๊กฮะรั้ว
ตั๊กเรียนระดับมัธยมนะคะนี่ค่ะโรงเรียนกุมภวาปี
โรงเรียนกุมภวาปี
เพราะนั้นใครเป็นศิษย์เก่าร่วมรุ่นกับครูตั๊กก็
คืนนี้เรียนรุ่นม.1 รุ่นแรกค่ะ
เข้ามาบ้านเหล่าสีเสียดบ้านโนนสีมาฮะเข้าทางนี้หมู่บ้านเกษตรกรรมปลูกอ้อย ปลูกนาเป็นนาข้าวไหมคุณในนี้
ใช่ปลูกอ้อยปลูกข้าว
ปลูกอ้อยปลูกข้าว
ปลูกยางพารา
เพราะกุมภวาปีนี่เมื่อก่อนนี่มีความเจริญจากโรงอ้อยเนาะโรงน้ำตาล
โรงงานน้ำตาล
โรงงานน้ำตาล
อุดรธานี
เพราะฉะนั้นพื้นที่ในละแวกนี้ก็จะปลูกอ้อยกันเยอะฮะแล้วก็เศรษฐกิจก็มีรถขนอ้อยหน้าตัดอ้อยก็รถขนอ้อยก็จะมุ่งหน้ามาที่โรงงานน้ำตาล แล้วก็มันสำปะหลังก็มีเนาะเปิดกล้องเมื่อเข้าเขตชนบท ทุ่งนาป่าอ้อยจำบ้านตาลิได้ไหม
ได้ไหม
จำได้ไหม
จำได้ไหม
เห็นไหม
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 ร้องเพลงหน่อยสิ
ร้องเพลง
เอาเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
ความหวัง
ความหวังหนึ่งสองสามเริ่มใหม่อีกกี่ครั้งก็ยังไม่ตายเพราะชีวิตคนเราวันนี้ยังไม่ตายก็ต้องสู้ไปชะตา
ชะตา
ชะตากำหนดเองไม่รอใครๆลูกน้องมีตะวันไม่หันหลังกลับไปง่ายได้เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง
ต้องทุ่มเทพลังที่มี
สู้ร้อยปีมันต้องมีสักคน
กับฟันทนให้ได้รางวัลอดชีวิตแม้มันจะหนักหนาฝ่ายังมีเมตตายังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจกับความหวังที่ยังไม่หมดหวังที่คนที่อยู่ข้างล่าง
หนูนะ
จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
เป็นได้วันนี้ยังมีความหวัง
ร้องสำเนียงใต้ซะด้วยนะพี่โดเมื่อวันนี้
ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มีสู้รอยที่มันต้องมีตาคนกับฟันทนกับฟันทนไม่ได้รางวัลหมดชีวิตแม้มันจะหนักหนา
ฝ่า
ยังมีเมตตา
ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจหลังนี้ใช่ป่ะไม่ใช่
มากับความหวังที่ยังไม่หยุดหวัง
เพื่อคนที่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างจะเอาชีวิตเนินนั่นเหนื่อยไปได้
วันนี้ยังมีความ
หวัง
โอ้โอ้ยยังมีความหวังถึงพอดีไหม
ไหม
ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆก่อน นานๆมาทีครับเพื่อน
ปีนึงก็จะมาค่ะ
สบายไหม
ไงหลังนี้ไม่ใช่
ๆไม่ใช่
สบายไหม
พ้นโค้งนี่มั้ง
สบาย
บ้านอยู่ตรงทางแยกวัดป่า ปุรินทาวาสถึงแล้ว เลี้ยวเข้าจอที่ประตู
ราชาชูรส
รถจอดอยู่นี่สองคันเลยปะ
ราชาชูรส
ครูตั๊กไปเปิดประตู
ราชาชูรสโค
เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี สู้ลอยปียังมีสักคนกับฝันทนไม่ได้รางวัล
ชีวิต
แม้มันจะหนักหนา ฝ่ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวังที่ยังไม่หยุดหวังเพื่อคนที่อยู่ข้างล่าง
จะเอาชีวิต
เป็นเดิมพัน
เหนื่อยเพียงใด
วันนี้ก็มีความหวัง เออเออเออยังมีความหวัง
ราชาชูรส
เขาให้ค่าโฆษณามาหรือเปล่าพี่โดโด้ไปบอกเนี่ย ไปเดี๋ยวลงไปหวัดดีตาลินะ
ครับ
หวัดดีนะลิครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ออกสื่อหน่อยนภัสพอดีพี่หนึ่งกลับมาบ้านด้วยนะเนี่ยโดจำพี่หนึ่งได้ไหมพี่หนึ่งนาลิ
แต่งงาน
พาชมสวนเขาเรียก
ตั้งชื่อให้ เป็นเฟิร์นชายผ้าสีดา หรือเฟิร์นเขากวาง
เขากวางผมรู้
ชายผ้าสีดา
ชายผ้าสีดาใช่
สองต้นนี้หรือสามต้นนี้ได้มาจากหญิงแก่คนหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยไปมีสามีคนลาว เสร็จแล้วกลับมาบ้านก็เอาของป่ามาขายก็ไปเจอก็
เอาอย่างนี้มันผิดกฎหมายไหมฮะเป็นของป่าป่ะเขาห้าม
มันก็คล้ายๆกับว่าคงจะอารมณ์อร่วยนั่นแหละ
คือถ้าถือออกมาก็โดนจับ
ครับ
แต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ไม่ได้มาอะไร
มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันต้นเล็กๆครับต้นเล็กๆเราดูแล้วไม่น่าจะรอด
อ๋อนี่งามเลยเนี่ย
แต่เราก็ช่วยยายแก่
ช่วยยายแก่
ครับก็เป็นคนแถวอุดรธานีนี่แหละ
แต่มันก็เกาะสวยเลยเนาะ
ก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่า สาวลาวเวียง
ต้องอากาศดีๆด้วยใช่ไหมฮะอันเนี้ยรู้สึกว่า
ขอให้มีความชื้น
ใช่
เป็นพืชที่แล้วเป็นเฟิร์นเป็นพืชชั้น
เขาก็ได้ร่มเงาจากมะม่วงต้นนี้เนาะ
ชอบร่มเงา
แล้วเขาเกาะกับตัวต้นมะม่วงเลยเนาะ
ต้นมะม่วงหรือต้นอะไรก็ได้ที่มีให้เขาเกาะ
แล้วมันปลูกยากไหมฮะเนี่ย
ก็ไม่ยาก
เวลาปลูกเขาก็เป็นต้นเล็กมาใช่ไหมเขาแพร่พันธุ์ยังไงฮะนาริ
วิธีแพร่พันธุ์ใช้สปอร์เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้
อ๋อ
ไปแล้ว
แต่ตอนนาริเอามาปลูกมันเป็นต้นเล็ก
อันนี้เป็นทายาทรุ่นที่3 หมายความว่ารุ่นแรกตายไปแล้วแล้วก็แจกให้คนอื่นไป
ๆ
ต่อมาก็เลยเพาะพันธุ์เดี๋ยวนี้เลยไม่ได้เพาะพันธุ์แล้ว แต่ว่าก็เอาไปขยายพันธุ์อยู่แต่ว่ายังไม่เกิดอย่างน้อย2 ปี หมายความว่าเราเพาะใส่ อะไรล่ะ
แต่อยู่ๆจะมาแกะเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้ตาย
ก็ถ้าหากว่า เรารดน้ำข้างในมันจะมีอะไร มีใบไม้ใบอะไรที่มันร่วงลงข้างบนมัน
อ๋อมันอุ้มไว้มันอุ้มไว้
แต่ถ้าหากมีน้ำ พืชทุกชนิดต้องการน้ำ
ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างนี้แล้วก็ อาจจะอยู่ได้ตลอดปี แต่ว่าถ้าเราไปรดน้ำตามธรรมชาติมันก็เหี่ยวเหี่ยวแล้วก็แห้ง
ครับ
เสร็จแล้วต่อไปก็พอฝนตกมามันก็ งอกใหม่ มาเข้าใบ ครับแต่เราก็ไม่กล้าเสี่ยง กลัวจะตายแล้วตายเลย
<laughs>
ครับเป็นพืช
คือเขาก็อยู่ได้ถ้ามันอุดมสมบูรณ์ถ้ามันชุ่มชื้นพอเนาะ
ครับ ครับก็นี่กำลังจะเกิดสปอร์
อ่า
เป็นพืชชั้นต่ำ ขยายพันธุ์โดยสปอร์
แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เกิดเขาขยายพันธุ์แล้วเขาขายต้นลูกมันแพงไหมฮะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าหายากเหลือเกิน
ใช่ใช่
ครับ ก็
ก็ผมเห็นอันนี้ผมก็เลยเปิดกล้องเลยโอ้ยนาริเลี้ยงได้งามจังเลย
ครับก็ส่วนมากก็แจกน้องๆที่เป็นข้าราชการครู
ครับ
ก็ประมาณสักเกือบ100 คนละมั่งแจกไปเรื่อยๆเอาไปมาเดี๋ยวนี้ไม่ทำ
<laughs>
ก็ เราเอาไปเพาะไว้เพาะแบบ ชนิดที่ว่าหลงหรือก็ลืมไปเลย
อ๋อนี่ด้านหลังนี่ก็มี
คือหมายความว่า
ที่เกาะอยู่นี่
คำว่าลืมไปเลยหมายความว่า กว่าเขาจะงอกต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าปีหรือ2 ปี งอกขึ้นมาแล้วเป็นต้นเล็กๆกว่าที่เขาจะโตขนาดนี้ไม่ต่ำกว่า5 หรือ 6 ปี
เป็นต้นเล็กๆนี่ก็คือเกาะอยู่กับต้นไม้นี่หรือว่าเราแยกออกไป
ถ้าหากว่าเราหาอะไรที่มารองรับที่เป็นมีความชื้น แล้วก็
อ่า
สปอร์พวกนี้
กาบมะพร้าวกาบมะพร้าว
ครับกาบมะพร้าวที่มีความชื้น ปีแรกเนี่ยที่มันร่วงหล่นมาเนี่ยมันจะไม่เกิด แต่ถ้าหากว่าปี2 ปี 3มาได้ความชื้นเพียงพอแล้วก็ได้ พืชชั้นต่ำที่ช่วยอุ้มชูมันคล้ายๆกับพวกมอสพวกไลเคนพวกนี้ผสมเข้าไป
ครับ ระวังที่แสดงว่าที่นี่อากาศดี
ครับมันจะเกิด
นี่ครับ
ต้นขึ้นมา
นาเรียกเพาะพันธุ์ขายเลยว่างๆเพาะพันธุ์ก็อยู่บ้านเนี่ย
ครับครับ
ขายว่ารู้สึกว่าไม้นี่จะมีราคา
ครับรู้วิธี
ทำเป็นแล้วเนี่ยฮะทำเป็นแล้ว
ทำเป็น ครับทำเป็นคือรู้วิธี
ป่าเดี๋ยวเผื่อเพาะพันธุ์แล้ววันไหนผ่านมาจะขอไป ติดอยู่ต้นมะม่วงที่บ้านมั่ง
ได้ได้ได้เอาไปเลยก็ได้เนี่ยถ้าหากว่าถ้าจะไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเช้าแล้วค่อยนั่น
แกะให้เลยนั่นต้น ครับครับเดี๋ยว
เอาละเอาละ ไม่ใช่ว่าขึ้นรถไปแล้วตำรวจจับ <laughs> ไม่จับหรอกนะ
ไม่ ของเมืองไทยเดี๋ยวนี้ดู
ฮะ
เอาแค่เปิด
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน คือมองมองก็ชอบอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะก็ได้นะลิเดี๋ยวมันจะ
ครับ อันนี้แกะมาแต่วิธีเปิดไอ้นี่ก็อย่าให้ตาตรงนี้ ไปรัดเอาข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้นั่นแล้ว
เอาอันนี้ก็ได้นี่
ฮะ
เวลานั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแล้วเอาขึ้นรถเลยแล้วพอไปถึงผมรีบไปมัดเลย
ครับ
ไว้อย่างนี้ก่อนไว้อย่างนี้ก่อนอ๋อนะลิไอ้นั่นไว้แล้วใช่ไหมฮะ
วิธีก็ มัดเลยเสร็จแล้วก็เอา
ใบไม้ใบมะม่วงนั่นแหละ
น่าจะดีก็คือขุยมะพร้าว
ได้หาได้ฮะหาได้
หยอดเข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วก็รดน้ำ ระยะใหม่ๆนี่ก็อย่าให้มัน
รดน้ำทุกวัน
รดน้ำทุกวันอย่างต่ำ
ชอบลำไรฮะไม่ชอบแดดจัดใช่ไหมฮะ
ครับ วันละสองอย่างต่ำนะ
อ่า
แต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่ก็ตายไปเลย
เอาไว้ต้นหน้าบ้านเลยแหละเรียกว่าก้าวขาลงมาก็เห็น
ครับ ครับ
ดีดีครับงั้นโชคดีละได้อยากได้มานานละ
เดี๋ยวให้ โซมตัวนี้
ครับ
ที่ซื้อมา
ฮะ
3 หรือ 4ต้นนี่แหละแต่ว่า
ใช่ ไป
พวกนี้เป็นรุ่นหลานแล้ว
นาลิเข้าบ้านร้อน
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนบ้านนอก
มาช่วงนี้อากาศเย็นไหมฮะที่นี่เข้าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
ยัง ไม่เย็นยังไม่เย็น
ยังนะ
ครับยังไม่เย็น มันหน้าฝนต้นหนาว
เออ
เขาเราปลายฝนต้นหนาว
ครับไปเข้าบ้านแดดร้อน
ครับ ปลายฝนต้นหนาว
ไปคุยกันในบ้านไปคุยกันในบ้าน บ้านมีคนดูแลก็งอกงามนะต้นไม้ต้นไร่ นี่ฮะ กล้วยไม้ คนมือเย็น
อันนี้ซื้อมาราคาถูกๆครับ
คนมือเย็นนะนาลิปลูกกล้วยไม้ดี ให้ญาติพี่น้องได้คุยกันฮะนานปี
เออ
นานปี ปีหน
ดูยาก
<laughs> เดี๋ยวผมมานั่งทำงานในห้องนี้ครับ
จ้าจ้าจ้า มาเท่าไหร่
นอนห้องนี้ครับวันนี้เดี๋ยว
XL
นั่งทำงาน
XL ก็น่าจะได้ได้
เดี๋ยวเย็นๆค่อยไป พากันไปทานข้าว กับครอบครัว คุณติ๋ว เฮียพิสิทธิ์